สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกๆคนก็อยู่กับรายการ FIFA Addict Tips นั่นเองนะครับผมก็เป็นรายการที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้คนที่ดูคลิปรีวิวนักเตะของผมนะครับผมเข้าใจถึงพลังแฝง แล้วก็ค่าพลังค่าสถานะที่โดดเด่นต่างๆ เข้าใจได้อย่างถ่องแท้และก็ลึกซึ้งมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการขยายความทำให้คนดูเข้าใจมากขึ้นนั่นแหละนะครับก็เลยจัดทำคลิป แนวนี้ขึ้นมานะครับผมก็หวังว่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่สงสัยในพลังแฝง หรือว่าค่าสถานะของนักเตะคนคนนั้นอยู่นะครับผมซึ่งในคราวนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงรูปร่างส่วนสูง และก็น้ำหนักกันนั่นเองนะครับผม ซึ่งไอ้3อย่างนี้มีความจำเป็นนะครับผมแล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยในการเล่นเกม FIFA Online 4 นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทีละหัวข้อกัน โดยอันดับแรกเรามาพูดถึงเรื่องของรูปร่างกันก่อน ในเกม FIFA Online 4 นะครับผมมีรูปร่างอยู่ 3 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่ 1 นั่นก็คือรูปแบบผอม รูปแบบที่ 2 ก็คือรูปแบบมาตรฐาน และก็รูปแบบที่ 3 นั่นก็คือรูปแบบหนานั่นเองนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆนึกถึงความเป็นจริงกันเลยนะครับผมรูปแบบผอมก็คือจังหวะเข้าปะทะหรือว่าจังหวะบังบอลหรือ balance ก็อาจจะสู้ รูปร่างมาตรฐานกับรูปร่างหนาไม่ได้นะครับผม ต่อมารูปร่างมาตรฐานนะครับผมก็อาจจะแข็งแกร่งกว่ารูปร่างผอม แต่ว่าก็อาจจะด้อยกว่ารูปร่างหนา และต่อมารูปร่างหนาก็คือเหนือสุดแล้วนะครับผมก็จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยในจังหวะที่เรา ใช้ balance เนี่ยใช้ค่าพลังสมดุลหรือว่าค่าพลังความแข็งแกร่งนะครับผมก็ยิ่งรูปร่างหนา มันก็แน่นอนว่ายิ่งล้มยากยิ่ง เสียหลักยากนะครับผมแล้ว balance มันก็จะดีกว่ารูปร่างผอมและก็รูปร่างมาตรฐานอย่างแน่นอนจริงๆนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องส่วนสูงกันบ้าง ในเกม FIFA Online 4 ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ายิ่งนักเตะที่ยิ่งสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งได้เปรียบในการเล่นลูกกลางอากาศ นั่นก็หมายความว่าในจังหวะวอลเล่หรือว่าโดยเฉพาะเรื่องลูกโหม่งนะครับผมยิ่งนักเตะที่สูงกว่ามันก็จะมีโอกาส take ตัวกลางอากาศได้มากกว่านักเตะที่เตี้ยกว่านั่นเองนะครับซึ่งก็พยายามนึกถึงความเป็นจริงเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมก็มาว่าด้วยเรื่องของน้ำหนักกันบ้าง ซึ่งน้ำหนักมันก็เหมือนกับส่วนสูงนั่นแหละครับผมก็คือยิ่งน้ำหนักตัวเยอะในจังหวะการปะทะหรือจังหวะในการบังบอลหรือว่า balance หรือความแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้มันก็จะยิ่งดี ยิ่งน้ำหนักเยอะก็จะยิ่งล้มยากนะครับผมแล้วมันก็จะดูเทอะทะนะครับผมซึ่งในเกม FIFA Online 4 เนี่ยทั้งรูปร่างส่วนสูงรวมไปถึงน้ำหนักเนี่ยมันสัมพันธ์กันไปหมดเลย อยากให้ทุกคนนึกถึง สรีระกายภาพของมนุษย์จริงๆอ่ะก็คือยิ่งรูปร่างที่ มีมาตรฐานหรือว่ารูปร่างที่หนา ยิ่งส่วนสูงที่เยอะ ยิ่งน้ำหนักตัวที่เยอะมันก็จะยิ่งได้เปรียบในกรณีในเรื่องของแบบความแข็งแกร่งหรือว่าสมดุลนะครับผมก็อยากจะให้นึกถึงตรงนี้ไว้ และยิ่งนักเตะคนนั้นอ่ะยิ่งตัวสูง เรื่องลูกกลางอากาศก็จะได้เปรียบกว่านักเตะที่เตี้ยกว่า ซึ่งอยากให้เพื่อนๆเอาไอ้3ค่าพลังเนี้ยนึกถึงความเป็นจริงดู แล้วก็เอาไอ้ค่า ตรงเนี้ย ไปเทียบกับความสัมพันธ์ของค่าพลังความแข็งแกร่ง สมดุล ค่าพลังหม่งบอลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่ามันสัมพันธ์กันหมดเลย จะให้ผมยกตัวอย่างอย่างง่ายๆเลย อย่างเช่นผมเอา เมสซี่ก็ได้ ไปเบียดกับลุดกุลิตซึ่งลุดกุลิตเนี่ยมีสรีระตัวที่สูงกว่านะครับผมน้ำหนักตัวที่เยอะกว่า แล้วค่าพลังแข็งแกร่งก็ดีกว่าด้วยอะไรเงี้ยจึงทำให้ในจังหวะที่เบียดถ้าเกิดเมสซี่อ่ะต่อให้เมสซี่เนี่ย มี balance หรือว่ามีสมดุลที่เยอะก็จริง แต่ว่าในจังหวะที่มันได้ปะทะกันจริงๆอ่ะคุณก็ลองนึกถึงสเกลความเป็นจริงดูสิกุลิตก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่าเมสซี่จริงไหมและยิ่งโดยเฉพาะเรื่องลูกกลางอากาศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวอลเล่หรือการหม่งบอลเนี่ยคุณก็ลองนึกถึงความเป็นจริงอีกแหละว่ากุลิตตัวสูงกว่าน้ำหนักเยอะกว่า ก็เรื่องลูกกลางอากาศไม่ว่าจะเป็นลูกหม่งหรือวอลเล่ก็มีโอกาสทำได้ดีกว่าเมสซี่ประมาณนี้นะครับผมก่อนจะไปนะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดข่าวสารใหม่ๆ หรือว่าอยากจะรู้นักเตะ ที่จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยล่วงหน้าก็อย่าลืมติดตาม แฟนเพจ FIFA Addict ไว้ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะหาข้อมูลนักเตะที่ตรงใจกับเราได้อย่างละเอียดมากขึ้น ละเอียดกว่าในตัวเกมซะอีก ก็สามารถใช้เว็บ FIFA Addict ในการค้นหาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม